ซึ่งไอ้ดราม่าที่เกิดขึ้นเนี้ยเราต้องใจเย็นก่อนนะครับผมแล้วก็ ค่อยๆค่อยๆค้นหาดูนะครับผมอย่างในรูปแคปชั่นที่
เซิร์ฟเวอร์มันได้แค่เนี้ย
เปิดอยู่นะครับผมนะลอง ค่อยๆค่อยๆเปิด
ไม่เพราะไอ้นี่เว้ยไอ้นี่น่าจะ
ค่อยๆเปิดดูหรือทำอะไรพวกนี้ดูนะครับผมเพราะว่า
ของมาจากเชียงใหม่น่าจะยิงอิงอยู่เชียงใหม่
บางคนก็ยังเข้าไม่เป็นนะครับผมใช่
แม่งแบบการแม่งแบบจอกูอะแม่ง
อย่างผมอย่างเงี้ยยังเข้าตอนแรกๆก็ยังเข้าไม่เป็นหรอกแต่หลังๆนี่เซียนเซียนในการดูแล้วเพราะว่า
บอกว่ากูอยู่เชียงใหม่ แต่มือถือกูบอกว่ากูอยู่ ลำปาง
วันนี้ก็ดูบ้านนกฮูกไปจบละหนึ่งซีซั่น Disney ไม่ได้มีอะไรมากนะ
อาจจะเป็นของจากเชียงใหม่มาแล้ว
กำลังช่วยเหลืออยู่ก็คือ
มันไม่ได้แก้ไปลำปาง
เรื่องดราม่าเรื่องพวกนี้แหละแล้วก็ขอร้องอยู่อย่างหนึ่งนะ Disney Plus
มันอาจสภาพอากาศ เปลี่ยนไปเชียงใหม่
ซีซั่นสอง บ้านนกฮูกกูอยู่ไหน <laughs> ใช่บ้านนกฮูกกูอยู่ไหนนะครับผม แล้วก็ไอ้เรื่อง Clone Wars นะครับผมเรื่อง
ไอ้ ไงนี่ไงนี่ไงนี่ถาลา
สง Star Wars The Clone War นะครับผมโคตรโคลนมหากาพย์นะครับผม อ่าไอเรื่อง The Bad Batch นะครับผม
เป็นร้อยเลย
แล้วก็ไอเรื่องปัญหาซับไทยนะครับผมแน่นอน
เป็นร้อยเลย
อะไรเป็น <laughs> ก็คือไอเรื่องซับไทยนะครับผมก็มีปัญหากันอยู่ มันก็ไม่เป็นไรนะครับผมสำหรับผมผมก็ไม่ได้ดูซับไทยอยู่แล้ว นะฮะ
กูนึกว่าเพื่อนกู กูนึกว่าเพื่อนกู เลิกได้เลิกไอ้เหี้ย
แต่คุณถามผมว่าคลิปนี้ลงตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับผมวันนี้เนี่ยแหละ <laughs> วันนี้เนี่ยแหละนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมคลิปอ่าเกี่ยวกับ Bad Batch นี่เอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมแต่ จะบอกไว้ก่อนนะว่าเอ่อ The Bad Batch หรือ Star Wars The Bad Batch ของ หน่วยคอมมานโดโคลนเก้าสิบเก้าเนี่ยครับผมมันลงทุกๆวันศุกร์นะครับผมใช่ครับมันลงทุกๆวันศุกร์ถ้าใครติดตามดูล่าสุดนี้ครับผม The Bad Batch ที่ลงไปเมื่อหนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็คือวันศุกร์เนี่ยแหละใช่ครับมันลงทุกๆวันศุกร์ผมก็จะรอดูเนี่ยแหละครับผมศุกร์หน้านะฮะ The Bad Batch
ล้าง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 เข้าเนื้อเข้าเนื้อเข้าเนื้อ
เรารีบปิดกันเถอะก่อน
โอ้ต่อยไม่โดน
ก่อนที่เสียงมันจะรำคาญไปมากกว่านี้นะครับผม
โอ้ยตีตี
สำหรับวันนี้ช่อง Galactic Peace Studio ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมไอ้เรื่องดราม่าทั้งหลายในบน
ตี ตี มันไปดังอีกประตู
Facebook ในกลุ่ม Disney Plus Hotstar นะครับผม แล้วก็ถ้าใครอยากกดปุ่มติดตามก็ตามสบายครับผมผมไม่ซีเรียสนะครับผม อันนี้เป็นช่องเอาไว้ระบายส่วนตัวนะครับผม แล้วก็ทำเรื่องคลิปเกี่ยวกับความรู้ต่างๆเกี่ยวกับ Star Wars ล้วนๆนะครับผม ส่วนตัวล้วนๆไม่มีอะไรผสมเลยนะครับผม แล้วก็ฝากช่องเพจของน้องชายด้วย ช่องอะไรนะ
ไม่รู้อะ
ไอ้เหี้ย แหกปากตั้งนานเสือกไม่รู้อะไรเลย แน่ใจนะว่ามึงไม่มีช่องอ่ะ
ไม่มี
เอ้ย ช่องเพจมึงอ่ะ
ไม่มี
ไม่สนับสนุนหน่อยเหรอ
ไม่
นะฮะ ก็มันอุบอิบไว้แหละ มันไม่บอกหรอก ต่อไปจะให้สัมภาษณ์เพื่อนคนไหนนะ
เอาตามเลย ไม่ไม่มี
ไม่มีเหรอ ผมลืมไปว่าน้องผมมันเก็บตัวครับผม เพื่อน เอ่อ เพื่อนน้องผมมีแต่ในจินตนาการนะครับผม ชื่อว่าน้องบอลนะครับผม เป็นผู้ชายลำบึก เป็นผู้ชายเกเรนะครับผม น้องผมนี่ จินตนาการสูงมากครับผม
อ๋ออ๋อโดนดีดอท
ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมก่อนที่
เหมือนโดนดีดอท
ก่อนที่น้องผมจะอับอายไปมากกว่านี้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม
โดนโดนดีดอทไอ้เหี้ย
ผมเป็นพี่ชายที่แสนดีครับผม
จ้า
ผมจะเอาคลิปนี้ลง
โดนโดนดีดอทโดนโดนดีดอทว้า
ใช่ มึงเป็นเหี้ย